ก็ปกตินะไม่มีอะไรนะ
ด้วยความที่แบบไปคอมเมนต์กันนู่นนี่นั่นแฟนๆก็ลุ้นจากที่แบบละครมาด้วยกันแล้ว แล้วก็ความเคมีใดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำอย่างนี้มาจะ10 ปีแล้วมั้งครับ
เอา
ใช่ไหม
มัน
มันบังเอิญมันบังเอิญ
ไม่ถึงขั้นแบบ friend zone อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ช่วงที่แบบ
มันผมว่ามันเป็นเรื่องที่มันแบบณตอนนี้ผมว่าก็ happy ดีนะ
แสดงว่าครั้งนี้แบบการหยอดกันไปหยอดกันมามันดูไม่ปกติกว่าครั้งก่อนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยพี่พีช
จริงเหรอ
เออ
คนเขาอินไปนู่น
เหรอ แต่จริงๆก็นึกว่าเป็นปกตินะเพราะว่าก็คุยกันบ่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เหมือนเพื่อนแซวเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่
จริงๆลุ้นขึ้นไหมคะ
หืม
ลุ้นขึ้นไหม
ถ้านะตอนนี้ผมคิดว่าคง ยังใช่เพราะว่าทุกวันนี้ผมว่ามัน ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ก็ดีมาก ใช่ผมไม่รู้เหมือนกันว่า จะเสี่ยงทำไมหรือว่าแบบมันจะ
เสียงเสียง
หมายถึงว่าไม่รู้เหมือนกันผมแค่รู้สึกว่าเออก็ทำงานด้วยกัน happy เป็นเพื่อนร่วมงานกันก็ happy มากแล้วก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะตัวผมรู้สึกว่าตัวผมเองก็อยู่อย่างนี้ก็ happy ดี
แสดงว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่สุดทำเพื่อนอยู่ใช่ไหมครับพี่พีชค่ะ
ในอนาคต
คือผมมองว่าทุกอย่างในโลกนี้มันมีความเป็นไปได้หมดครับ
อืม
ว่า มันแล้วแต่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถามเก้ายัง
อย่างเก้านี่สเปคไหมคะอย่างเก้านี่ตรงสเปคบ้างไหม
อะไรนะ หึ
อย่างเก้านี่ตรงสเปคไหม
อย่างเก้านี่ตรงสเปคไหม
ไปถึงจุดที่คิดว่าไม่มีสเปคไปแล้ว
อ๋อแสดงว่า
เพราะคิดว่ามันมีแล้วมันก็จะได้ไม่ค่อยตรงไงนึกออกป่ะมันแบบเรา
อ๋อ
มันไม่ใช่เรื่องของภายนอกแล้วอะผมว่ามันเป็นแบบไปเรื่อยๆมันจะเป็นเรื่องแบบนิสัยมากกว่า